สวัสดี เราชื่อน้ำอิง เราเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากห้องอื่น วันนี้เองก็จะเป็นวันแรกที่จะได้เข้ามาเรียนกับเพื่อนใหม่เป็นวันแรกเลย รู้สึกตื่นเต้นมาก ตอนนี้ฉันเองก็กำลังจะแต่งหน้าแล้วก็ทาสกินแคร์เพื่อที่จะเตรียมตัวไปโรงเรียน <sighs> รู้สึกตื่นเต้นไม่ไหวแล้วเนี่ย พอทาสกินแคร์และแต่งหน้าเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาทำผมกันต่อเลย ทรงผมที่จะทำในวันนี้ก็จะมัดผมแล้วก็ปล่อยปอยหวาน เหมือนกับทุกๆวันเลยล่ะ
เออไอเวฟ
อืม
เอ็งดูซีรีส์เรื่องนั้นยังวะโคตรสนุกเลยนะเว้ย
อ๋อไอเรื่องที่แบบเจ้าลู่ซือแสดงเป็นนางเอกใช่ปะ
เออ
อืม อืมพูดถึงนี่แบบ สนุกมากเลยนะแนวย้อนยุคอะอะไรแบบนี้ชอบมากเลย
อืม เมื่อกี้ดูบอกเลยว่าก่อนได้ดูทั้งคืนเลยไม่ได้นอน
เฮ้ย นี่มันอาร์ตกับเวฟนี่
อ๋อ น้ำอิงน้ำอิงเพื่อนชุมนุมกูเอง
อ๋อน้ำอิงนี่เองเดี๋ยวนะแล้วนี่คือมาเพิ่งย้ายมาใหม่เหรอ
ใช่
อืม เนี่ยกำลังคุยเรื่องซีรีส์ที่เจ้ารู้สึกแสดงเป็นนางเอกพอดีเลย ดูด้วยปะ
เออเราก็ดูเหมือนกัน
อ่าผ่าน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 นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เอาตรงนี้ไม่มีคนนั่งใช่ไหม
เอ้าไม่มีไม่มีเอาเลยเอาเลยอืม
ขออนุญาตนะ
อืม อืมถึงอะซีรีส์เรื่องนี้แบบ ชอบมากแบบทัดใจมากอะแบบคือแม่งโคตรสนุกอะ อยากให้มันมีภาคสองไวๆยังไงไม่รู้ อืม อืมแต่พูดถึงแบบ อยากให้มันลง Netflix เหมือนกันอะ
ดีนะแต่ว่า
อืม
เราไม่มี Netflix อะ
มันก็ช่วยไม่ได้แหละแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้มันมีแบบลงใน Netflix อะเพราะว่าแบบ
เฮ้ยพวกมึง กินข้าวปะ
เอาเอาแต่
เฮ้ยแกได้ดูซีรีส์เรื่องนั้นปะที่เจ้ารู้สึกแสดงเป็นนางเอกอะ
อ๋อ ดูแล้วเราชอบมากเลยแหละ
เออเห็นว่าจะทำซีซั่นใหม่ด้วยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
มันเป็นอะไรของมันวะ
ช่างของมันเถอะ อะไรของมันก็ไม่รู้
เออว่าแต่เมื่อกี้คุยกันถึงไหนแล้วนะ
เออถึงตรงนั้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึง ไปดูซีรีส์ใน Discord ปะ
เฮ้ยวันนี้เหรอ
วันนี้เลย
เออได้ได้
ไอ้อาร์ต
หืมอะไรวะ
วันนี้ดูซีรีส์ใน Discord ปะ
เออได้ดิ
โอเคอย่างนี้นะห้ามบิดนะ
อืมได้
ได้ได้
ใครเป็นตัวบูลลี่กูได้บ้าง ต้อง
เดี๋ยว
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยวันนี้แม่งเรียนวิชาการปกครองเหมือนจะบ้าตาย present อะไรนักหนาก็ไม่รู้
ขอไม่ปฏิเสธ
อันนี้จริงครับแบบคือกูเหนื่อยมาก ขออนุญาตพูดคำหยาบ
เออพูดถึง
คือมันไม่ไหวจริง
อืมแม่งโคตรเหนื่อยเลย
เออเหนื่อยยังไงก็ช่าง
เออ เออยังไงก็ช่างมันเถอะแต่ว่าวันนี้เรามีนัดดูหนังกันใช่ป่ะ
เออใช่
ๆเออใช่เออซีรีส์
อ๋อซีรีส์แต่ว่าติดอย่างเดียวหารหัส Netflix ไม่เจอ
อ้าว จบ
เอาบิดดิ
ฉะนั้น ไม่บิดไม่บิดเรามาดูออกกี้กันดีกว่า <laughs>
ไอเวฟ
เว้ยทำดี
ขอโทษสังคมครับ โอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยแม่งก็ดูได้เหมือนกันแหละ
เอ้อคนละเรื่องเลยนะ
ๆแล้วที่เราสัญญาไว้เราจะดูซีรีส์
เออเอาหน้า
จีนกันไม่ใช่เหรอแล้วนี่อะไรเนี่ยมันดูออกกี้เนี่ยนะ
เออเอาเถอะน้ำอิงไอ้เหี้ยมันหาไม่ได้แล้วเว้ย Netflix กูลืมรหัสแล้วกูเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้ย
ออกกี้ import from China เนี่ยซีรีส์จีนเหมือนกัน
<laughs>
เออเอาเอาเถอะเอาเถอะเอาให้แค่ได้ดูด้วยกันเนี่ยแหละ
ท้อว่ะ เออเออเอาไป
เออร้อยร้อยร้อย
เออ
เฮ้ยอาร์ตเดี๋ยว จากงานเนี้ยที่สาไทยเสร็จปุ๊บแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม
อืมได้หิวอยู่พอดีเพิ่งมาเนี่ยเมื่อกี้เลย
อืมแถวแถวทางไปเกาะลำพูมั้งแม่งโคตรอร่อยเลยเว้ยแบบไอ้เหี้ยเนื้อโคตรนุ่มอ่ะ
เนื้อเหรอ
เออ
มันไม่ค่อยกินเนื้อดิ
อ้าว จะนับถือเจ้าแม่กวนอิมเหรอ
ไม่ได้นะแต่ไม่กิน
อ้าว อ๋อไม่กินเฉยๆเนาะ
เออ
เออ
อ่ะแล้ว น้ำอิงอ่ะ
อะ
น้ำอิงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กินด้วยไหม
อ๋อกินด้วยกินด้วยเราหิวพอดีเลย
เออ แต่ รู้สึกว่าแบบโปสเตอร์หนังที่อยู่ข้างหลังแม่งโคตรน่าดูเลยอะ
เรื่องอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างเอาก็ได้
อะไรวะ
อืม
ปีศาจอะไรเนี่ย อ่านไม่เห็น
อะไรปีศาจปรสิตอะไรวะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน เออแต่ก็น่าดูนะเอาจริง
อืมได้ได้ได้
อืม
ค่าตั๋วอีกอะ
ค่าตัวหน้างาน
เยี่ยม อ่ะแล้วนี้ จากตรงนี้ไปเล่นอะไรไหมแถวนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ เนี่ยมีเด็กเออแต่งหน้าอยู่พอดีเลยเดี๋ยวพาไปเล่นของโซนของเล่นเด็ก
อะไรวะ
อืมได้
กูอีกแล้ว
เออโอเคได้ตามนั้นกินข้าวให้เสร็จก่อน
<laughs>
โอเคได้
โอเคผ่านผ่าน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูต้องกินก่อน <laughs>
โทรศัพท์
ポラロイド私の迷わない決めたテレフォンに時間が早すぎる。
飛び出してみたハートの向こう感じさせて。
ที่เยวัน
止められない強がりよね。 Loneliness 言えない Loneliness 背伸びしてたあの日にも Loneliness
เฮ้ยวันนี้เราไวนี่ไปเกาะลำพูกันปะ
ก่อนลำพูเหรอไออาร์มว่างปะ
อืมได้
งั้นไปปะ
อืมพรุ่งนี้ใช่ไหม
โอเค
ถ้าพวกเองไปแล้วก็ไป
โอเคผ่านไปแล้ว
น้องใบบัวกับสไลเดอร์ของเขา Enjoy eating
เฮ้ย พวกเองขึ้นไปอ่านหนังสืออะไรข้างบนนั้นวะน่ะ เวอร์
โหน้ำอิงได้คะแนนเต็มอีกแล้วอ่ะโคตรเก่งอ่ะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
ใช้ตัวช่วยอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ตัวช่วยอะไรล่ะเราก็แค่อ่านหนังสือเยอะไง
โหจริงเหรอ
เก่งขนาดนี้สงสัยจะต้องเอาไปทำเป็นเครื่องรางบูชาละมั้ง
ไอ้เหี้ยไม่ใครพูดอะไรวะ
ชิมาแล้ว ดูสิ มีข่าวฉาวขนาดนี้ยังจะกล้ามาโรงเรียนอีกเหรอ
เอ็มทำ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยน้ำอิงเห็นนี่หรือยัง
ฮะอะไรอ่ะ
ไม่นึกเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้นะเธออะ
ไม่นะคือเราไม่ได้ทำน่ะ
ขนาดนี้ยังหน้าด้านมาปฏิเสธอีกเหรอ
เฮ้ย เวฟอาร์ตพูดอะไรหน่อยดิ
เขาบอกว่ามึงเอาตัวแลกคะแนนอะจริงปะ
ไม่ มันไม่จริง
แม่มึงขายตัวมึงเลยมาขายตัวถึงที่โรงเรียนเลยเหรอวะ ทำไมอะ มึงภูมิใจนะเหรอที่เขาบอกว่ามึงเป็นลูกกะลีอะ
เราไม่ได้ทำนะ
กูดูหน้าก็รู้แล้วมึงตอแหลมึงมองหน้ากูดิไอ้เหี้ย ลูกกะหรี่มึงอยู่ที่ไหนอะมึงก็น่าสมเพชเท่านั้นแหละ มึงจำไว้เลยนะคนอย่างมึงอะไม่มีวันได้ดีหรอกไอ้สัตว์
มึงกล้ามากนะมาแย่งแฟนกูอะ
ไม่นะเราไม่ได้ทำ
อะไรไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกูก็เห็นอยู่มึงอ่อยเขาอะ
ไม่เราไม่ได้อ่อย
ไม่ได้อ่อยเหี้ยอะไรตอแหล
เฮ้ย นี่ยังไม่ตายอีกเหรอวะ
เฮ้ยมึงฟื้นแล้ว มึงทำแบบนี้ทำไมวะ มึงไม่รักตัวเองเหรอ
ขอโทษ
ไม่มึงไม่ผิดคนที่ผิดคือคนพวกนั้น กูเชื่อว่ามึงไม่ใช่คนแบบนั้น มึงยังมีกูอยู่นะเว้ย ไม่เป็นไรนะ
เราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืมโอเค
ไออาร์ต
อืม
มึงรู้ไหม ใครแม่งปล่อยข่าวปลอมน้ำอิงอะ
ใครวะ
มันเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
มึงปล่อยข่าวน้ำอิงเหรอวะ
ไม่เราไม่ได้ทำนะ
นั่นเพื่อนมึงนะเว้ย
เออกูโพสเองแหละ กูไม่ชอบขี้หน้ามันเรียกร้องความสนใจ
เฮ้ย เฮ้ย นี่เรื่องอะไรวะ
มันปล่อยข่าวน้ำอิงดิ
มุกนะ
เออดิดูดิมันเป็นคนโพสต์อ่ะ
เอ้าเฮียนะ
เออ มึง นี่เรื่องนั้นปะ ไอเด็กห้อง12อ่ะ ที่มันฆ่าคนอ่ะ มีข่าวว่าเป็นเพื่อนกัน ไม่ฆ่ากันตายอ่ะ มึงหน้าด้านกล้ามาโรงเรียนอีก แม่ง ไปโลกแบบเนี้ย
มาขอใบลาออกเพื่อจะไปศึกษาสถานที่อื่นค่ะ ค่ะ
I still remember the times that we're together, oh, me and you, and I.
น้ำอิงมึงทำอะไรเนี่ย
นี่ อันนี้คือวิธีการเป็นสิงโตนะทุกคน
เอาตาย
เออ
ลาบูบู ลาบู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  ลาบูบู พอแล้ว
ฮัลโหลเพื่อนลูก ตอนนี้แม่อยู่ที่สาใจ ไรนะ อ๋อ เดี๋ยวแม่ไปรับรองกับหนึ่งก้อนตะลูก